ค่ะ วิวพี่เนอะ ไปเลยไปก็ได้แล้ว โอ้ยน้ำแข็งคือบ่มีได้อยู่นี่ โอ้ยซ้ำนี่นึง ได้อยู่บ่ลูก บ่รู้ว่าซั่นลูกข่อยโอ้ยมันมีแต่อันนี้ลูกเอ้ย ดินมันยังบ่แข็ง ถ้าดินแข็งมันก็สิได้อยู่ <laughs> บ่มีหิมะเลย ตีโจรสาดเดี๋ยวแม่ซุกให้ลูกเดี๋ยวแม่ซุกให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสิแม่สิยันให้หนึ่งสองสามเอาขาขึ้น เอาขาขึ้นเดี๋ยวแม่สิยันให้ <laughs> นั่นนี่สันโอ้ย มันบ่มี
Nej.
มันบ่ได้ลูก
Oh my god.
โอ้ย <laughs> มันบ่มีน้ำแข็ง
Nå, det var det
เนาะ
længste. Men i mor.
<laughs> ม่วนบ่ล่ะ
Mm.
เออจังไดลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะยังคะสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ เอา มึงหญ้าทางนั้นมันยาว มันก็ได้อยู่ แต่มันหักไปไกลบ่ได้ <laughs>